สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพามาดูบ้านชาเขียวกันนะคะ ตอนเวลานี้จะเป็นช่วงเย็นๆแล้วนะคะ รอบๆก็จะเป็นทุ่งนาค่ะ ตรงนี้จะเป็นระเบียงหน้าบ้านนะคะ อนาคตเราจะต่อระเบียงไปทางโน้นอีกนะคะ ให้มันเต็มเลยนะคะ ให้มันเต็มพื้นที่ แล้วก็อาจจะต่ออ้อมบ้านไปเลย รอบบ้านไปเลยอย่างเงี้ยนะคะ นี่ค่ะ รอบๆของเราของบ้านก็จะปลูกต้นข้าวนะคะ ก็จะปลูกข้าวรอบๆนะคะ นี่ค่ะ หน้าบ้านค่ะ บ้านของเราจะทำเป็นคล้ายๆน็อกดาวน์นะคะ เป็นโครงเหล็กทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนอันนี้เป็นไม้ฝาเชอร่านะคะ นี่ค่ะ ผ้าม่านตัดเย็บเองนะคะ ซื้อผ้ามาแล้วก็มาทำตัดเย็บเองค่ะ นี่ประตูนะคะ เดี๋ยวพาเข้าไปชมในบ้านนะคะ เข้าหน้าบ้านมาก็จะเจอห้องโถงค่ะ อันนี้คือห้องโถงนะคะ มีเด็กน้อยนอนอยู่นะคะ ห้องโถง นี่ค่ะ ลวดลายตรงนี้วาดเองนะคะ ผนังเราจะเป็นผนังเบาทั้งหมดนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวขอให้ดูเป็นผนังเบานะคะ ใช้แผ่นยิปซัมทำผนังค่ะ ส่วนพื้นจะปูด้วยกระเบื้องยางนะคะ ภายในจะปูด้วยกระเบื้องยาง แต่ข้างนอกเป็นกระเบื้องปกตินะคะ นี่นะคะ อันนี้คือห้องนอนห้องที่1ค่ะ นี่นะคะ อันนี้คือยังทำไฟยังไม่เสร็จค่ะ นี่ค่ะ โทนสีก็จะประมาณนี้นะคะ ผ้าม่านเราซื้อผ้าแล้วมาตัดเย็บเองนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูลายเป็นแบบนี้ค่ะ นะคะ มาดูห้อง จะพามาดูห้องนอนห้องที่2นะคะ นี่ค่ะ สายไฟตรงนี้เราเอาไว้สำหรับติดแอร์ค่ะ นี่นะคะ มีห้องนอนห้องที่2ค่ะ ต่อไปห้องต่อไปนะคะ จะเป็นโซนห้องแต่งตัวค่ะ นี่คือห้องแต่งตัวนะคะ นี่ก็พอประมาณนะคะ ก็ทำห้องนอนได้อีกห้องนะคะ อันนี้ห้องแต่งตัว ห้องแต่งตัวของเราจะมีห้องน้ำ จะพามาชมห้องน้ำนะคะ นี่นะคะ ห้องน้ำเรานะคะ นี่ห้องน้ำนะคะ นี่นะคะ เราใช้ผ้าม่านกั้นเอานะคะ ส่วนข้างล่างเราก็ทำขึ้นมาสูงนิดนึงนะคะ ไม่สูงขึ้นมาปิดทั้งหมดนะคะ เรากั้นพอไม่ให้น้ำมันออกทะลักออกมาข้างนอกค่ะ นี่นะคะ ห้องน้ำมีการมาใช้งานบ้างแล้วค่ะ อันนี้ rain shower นะคะ เครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ นี่ค่ะ ห้องน้ำโดยคร่าวๆนะคะ จะประมาณนี้ค่ะ